เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มออกกำลังกายด้วยอีก
ต้นคลิปดีมาก ท้ายคลิปก็คือแซ่บ
นัว
น้อยมาก โซเดียมล้วนๆ
ช่วงเช้าถ้าเราจะเอาเร็วที่สุดก็คือขนมปังเนยถั่วแล้วก็นม วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ ตอนเช้าอ่ะก็กินแบบนี้นะ แต่พอบ่ายๆเย็นๆอ่ะไปเจอส้มตำส้มตำก็แซ่บเลยค่ะ โซเดียมสูงเวอร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มออกกำลังกายด้วยอีกรอบนึงเพราะว่าไม่ได้ออกหลายวันแล้วเพราะว่าก็ยุ่งๆอยู่กับเด็กป่วยก็เลย ไม่ได้ออกกำลังกายเลย มาแล้วข้าวเที่ยงไข่ต้มสองฟอง ลืมซื้อไข่ไปถึงร้านค้าก็ลืมซื้อไข่ เหลือแค่สองฟองก็กินแค่นี้ก่อนแล้วก็น้ำพริกน่ากินมากน้ำพริกอะปึ๊บน้ำพริกราดดูดิอุ๊ค่ะพริกสดกระเทียมน้ำปลาแล้วก็มะนาวแค่นี้เลยอร่อยตามด้วยมันหนึบเหมือนเดิมอร่อยอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ไปกินมะม่วงชาววังมาแซ่บมากเผ็ดกินมันหนึบแก้เผ็ดอีกแล้ววันนี้กินเยอะกินมันหนึบแก้เผ็ดอันนี้แบบหลุด QC นะเราชอบนะมันเคี้ยวสนุกหนึบหนึบหนับหนับโยเกิร์ตช่วงบ่ายเหมือนเดิม
ก่อนจะมาบ้านยายเราก็พาลูกไปแวะที่ตลาด ก็ได้ตับปิ้งมาแล้วก็หัวใจปิ้งกินกับซุปมะเขือ แต่ข้าวเป็นข้าวเบอร์รี่นะจ๊ะบอกเลยว่ามื้อนี้แซ่บมาก แล้วเราจะไม่หยุดความแซ่บไว้แค่นี้ท้ายคลิปมีเซอร์ไพรส์แน่นอน กินต่อไปซุปมะเขือ วันนี้ซุปมะเขือเมื่อวานเป็นอะไรซุปหน่อไม้ไปกลับบ้านกัน
อร่อยยำปูม้า100 บาทห้าตัวแต่ไม่ตัวใหญ่นะห้าตัวเล็กนี่ เอาดิแค่ตัวสุดท้ายแซ่บแซ่บอร่อย